ครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูแอ้มนะครับวันนี้ครูแอ้มจะสอนเรื่องคำบุพบทครับผม คำบุพบทคือคำที่ใช้นำหน้าคำหรือกลุ่มคำเพื่อบอกหน้าที่และความสัมพันธ์ของคำที่อยู่หลังคำบุพบทกับข้อความข้างหน้า ได้แก่คำว่ากับแก่ด้วย สำหรับแต่ไกลริม ใต้ ลักษณะของคำบุพบท 1. บอกลักษณะเป็นเครื่องมือใช้อาการร่วมกันได้แก่คำว่ากับด้วยโดยแต่ต่อแก่สำหรับเป็นต้น ตัวอย่างประโยค ฉันไปต่างจังหวัดกับคุณอา เป็นคำบุพบท บอกลักษณะอาการร่วมกัน บอกสถานที่ได้แก่คำว่าที่ในริมใกล้ไกลจากแต่บน เป็นต้นตัวอย่างประโยค บ้านของฉันอยู่ไกลโรงเรียนคำว่าไกลบอกสถานที่ 3. บอกเวลาได้แก่คำว่าแต่ตั้งแต่จนเที่ยงก่อนกระทั่งเฉพาะภายใน ตัวอย่างประโยคลูกไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าตั้งแต่เป็นคำบุพบทบอกเวลา 4. บอกความเป็นเจ้าของได้แก่คำว่า ของแห่งเป็นต้น ตัวอย่างประโยคเขาเอาหนังสือของฉันไป คำว่าของเป็นคำบุพบทบอกเจ้าของ